สวัสดีกันในช่วงบ่ายๆนะครับของวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน 2563 ครับเวลาประมาณสัก 14:30 น.โดยประมาณหรือว่าบ่าย 2 ครึ่งนะครับ พาทุกคนมาที่ทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาที่ ทุกๆปีแหละผมก็จะรีวิวให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับปีนี้จะไม่ได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะว่า มันกระท่อนกระแท่นนะครับคิดว่าจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่แต่หลังจากที่น้ำได้มา เมื่อประมาณสักวันที่ 4 วันที่ 5 กันยาที่ผ่านมา ก็ตามที่เห็นแหละนะครับก่อนหน้านี้นี่ผมจะใช้ โซลาร์เซลล์นะครับลากมาจากไอ้สวนครัวแบบผสมผสานผมเลยครับนู่นครับ ท่อมาใส่ ใช้โซลาร์เซลล์ได้ประมาณ 1 อาทิตย์ประกอบกับเครื่องสูบน้ำนะครับประมาณ 3-4-5 วัน หลังจากนั้นก็ฝนก็มาแบบ ต้องบอกว่าหนักอยู่นะครับน้ำนี่ล้นเอ่งนองเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะครับมันก็เริ่มแห้งแล้ว แต่ที่นาก็ยังคงมีน้ำไหลอยู่นะครับได้ยินเสียงน้ำอยู่นะครับ น้ำไหลก็ยังคงพอมีบ้างครับก็ยังดีกว่าที่อื่นๆอยู่ ก็รู้สึกว่าเห็นใจชาวนาครับปีนี้ แล้งกันประมาณสักน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80% ของประเทศไทยเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนน้อยที่จะ มีน้ำนะครับแล้วก็ เขียวขึ้นมาตามที่เห็น ก็ยังคงโชคดีบ้างอยู่นะครับแต่ในขณะที่อื่นๆเนี่ยเขาแทบจะ ต้องบอกว่า คือข้าวมันเขียวอยู่ แต่ถ้ามันจะออกรวงหรือ มีเมล็ดเนี่ยคงจะยากนะครับแต่สำหรับที่นาผมแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ พอไหว เนี่ยนะครับพาทุกคนได้มาตาม มาดูความเคลื่อนไหวของการทำนาในปีนี้ครับ เกษตรกรเป็นอะไรที่ต้องรอแต่ฟ้าฝนครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากหน่อย ที่นาผมนี่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับพาทุกคนได้มาติดตามกัน นะครับนี่ครับกอไผ่ก็ มีหน่อให้กินเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่แหละ ทำนาแบบผสมผสานครับหลายๆอย่างรวมกัน ไม่แค่ว่าเราจะรอเพียงแค่ข้าวเพียงอย่างเดียวแต่เราก็ปลูกอย่างอื่นผสมผสานไปด้วย อัปเดตกันครับปีนี้ก็ตามที่เห็น เขียวขึ้นมาบ้างอยู่หลังจากที่ฝนมาช่วงประมาณสัก วันที่ 7 วันที่ 8 ที่ผ่านมานะครับโอเคครับ พาทุกคนมาติดตามเล็กๆน้อยๆครับวันนี้คลิปสั้นๆ รอดูกันต่อไปว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะออกรวงแล้วมันจะรีบเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับโอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ